น้องเป็นนิสิตชั้นปีที่ 1ชื่อโชคชัยนะครับว่าผมก็ได้รับทราบข่าวเมื่อรับทราบข่าวแล้วผมก็รีบไป เยี่ยมน่าจะไปในทางที่ดีแต่ก็อาการน่าจะดีขึ้นแล้วก็น่าจะออกจากห้อง ICU ได้นะน้ำก็รับรองได้ว่าไม่ใช่น้ำจาก บ่อ บำบัดหรือว่าบ่อสารเคมีอย่างเด็ดขาดนะครับก็เป็นบ่อที่รองรับน้ำฝนนะครับ แล้วก็บ่อที่น้ำก็ไหลมาจากบนภูเขาด้วยทำให้น้ำก็อาจจะมีขุ่นสีแดงบ้าง
ตรวจสอบคุณภาพของน้ำเนี่ยอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับรวมทั้ง ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีตรวจสอบว่าคุณภาพน้ำเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แล้วก็วันนี้ในเมื่อวานนี้ก็ได้ให้มีการตรวจสอบทดสอบเพิ่มเติมในขณะนี้ด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ เดี๋ยวก็จะได้คงได้ผลมา แต่ก็คิดว่าในสภาพการตอนนี้เนี่ยมันเนื่องจากมีน้ำฝนตกเยอะมันก็เลยทำให้มีตะกอนไหลเข้าอ่างมา ก็เลยทำให้ขุ่นๆสักหน่อยหนึ่งนะครับ
เรารับผิดชอบเต็มที่เท่าที่เราทำได้อยู่แล้วหมายถึงว่า มันรับผิดชอบในเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยเต็มที่อยู่แล้วนั้นไม่มีปัญหาสำหรับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อยู่แล้วเราเต็มที่ทั้งค่ารักษาพยาบาลทั้ง การดูแลคุณพ่อที่มาดูแลด้วยนะครับซึ่งวันนี้ผมกำชับท่านรองวิทยาเขตกับท่านคณบดีอย่างเต็มที่แล้วนะครับ
ถ้ามองดูแล้วจะเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ เนื่องจากว่า เป็นเรื่องของการ เอาใจใส่ระหว่างพี่ระหว่างน้อง เป็นเรื่องการทำให้เกิดความสามัคคีในคณะนะครับ ในภาคสาขาวิชาด้วยบ่อนี้ในชายฝั่งเนี่ยตื้นประมาณสักเมตรหนึ่งนะฮะนักข่าวท่านลองเอาไม้ไปแหย่เนี่ยไปวัดดูแล้วก็ประมาณนี้จริงๆนะฮะน้องเข้าลงไปล้างตัวเสร็จแล้วเนี่ยที่ลงไปเนี่ยก็จะมีอยู่3 คนน้องรู้ตัวดีลืมตาได้ได้ก็ให้น้องดูน้องรับทราบพยักหน้ารับหมอท่านก็บอกว่าน้องนี่อาการดีขึ้นมากตอนนี้นะครับ แล้วก็มีการลดยาลงบางตัวนะครับนะแล้วก็จะติดตามอาการดูต่อไปครับบ่อนี้ไม่ใช่บ่อบำบัดแน่นอนถ้าบ่อบำบัดคงไม่มีใครมาไว้บริเวณตามมหาวิทยาลัยติดที่ทำงานหรือเป็นบริเวณที่เด็กใช้ทำกิจกรรมแน่นอนนะฮะสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นน้องอ่อนแรงเรื่องจากทำกิจกรรมหรือเปล่าหรือว่าเป็นเรื่องของตะคริวซึ่งตอนนี้ถ้าเราประเมินจริงๆเป็นเรื่องของตะคริวเนี่ยน่าจะสูงเพราะว่าอย่าลืมว่าตอนนั้นมันช่วงเย็นช่วงคืนแล้วน้ำมันเย็นนะครับก็เป็นไปได้
ฐานะมหาวิทยาลัยก็ต้องยอมรับความผิดพลาดนะครับแล้วก็คงจะต้องแก้ไขนะครับแล้วก็เยียวยาในสิ่งที่เราทำได้ นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็นิสิตเป็นที่ตั้งนะฮะนิสิตก็คือนิสิตนะครับ ก็สรุปได้อย่างนี้นะครับแล้วก็คิดว่าผมเองในฐานะผู้บริหารวิทยาลัยก็จะกำชับกำชาให้มากขึ้น